ก่อนจะไปดูพากย์เสียง ขอเปิดร้านหน่อยละกัน ร้านดิฟช็อปมีสินค้ามากมายอย่างเช่น Dead Rails ไม่ก็ปลูกสวนไม่ก็ฟีดนั่นเองนะครับผม และใครที่อยากซื้อนะครับก็ซื้อได้นะ ราคาถูกมาก ร้านนี้แนะนำเลย ซื้อเลยนะครับผม ดีราคาดีที่สุด ไปไปดูคลิปกัน
เออ ฮะ ที่นี่ที่ไหน
คุณไม่ได้อยู่ที่นี่นี้
เอ๊ะ โอ้โห
นี่ความผิดเล็กน้อยนะ
โอ้ย
ความผิดนี้ต้องถูกลบออกชัก เธออย่าลืมกดติดตามด้วยละ
เออ ฉันหลับเหรอเนี่ย เออ
สวัสดีจ้าพ่อหนุ่ม
เออ เฮ้ย
หลับสบายไหมคะ
โอ้โห แวมไพร์
กลิ้ง
อุ้ย
หนูมีอะไรสนุกต่อด้วยละ เจอนี่หน่อยไหม
ว่าไงเอ้ย
เอานี่ไปกิน นี้ เน่ อย่าแกล้งเขาสิน้อง น้อยแล้ว คราวหลังอย่าแกล้งงงเขาอีกละน้องสาว นี่อาหารนาย
เอ่อ อืม แซบอีลี่
เขาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
อืม เสียงอะไรวะ
ทำไมนายมีความสุขจัง
ก็มีความสุขนะ
พวกเขาแค่เล่นอาหาร
เอ๊ะทำไมหนูพูดได้วะเนี่ย เอาไปซะเฉยเลยอะ มาได้ละ ดูสิ เฮ้ย นี่คือประตูอะไรเนี่ย
จ้าเอ๋ เอ้า หัวหนูไปไหนเร็วเนี่ย ผืมมองแงงฮิงมอ อย่าไปเศร้าไปน้องสาวของพี่ เดี๋ยวเขาก็กลับมา
โอ้ย โอ้โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อือหือ
จ้าเอ๋
เอ๊ะ เสียงอะไรวะ
หนูเองน้องระเบิดคนสวยมากอดกัน
อือหือระเบิด ไปดีกว่า
ไปไหนเนี่ย รอด้วยสิคะ
ไอ้ย่าตัวอะไรนี่ โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่สเปคเลย